สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำการคำนวณแนวทางเดินบนของเราที่เดินต่อนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเราที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในวันนี้นะคะแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2565 นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณที่เข้านะคะก็จะเอามาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเรานะคะเดินต่อนะคะท่านผู้ชมสูตรนะคะเอาตำแหน่งของหลักแสนนะคะบวกหลักหมื่นบวกหลักร้อยครั้งที่2บวกหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งนะคะบวก3คงที่นะคะท่านผู้ชมการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้นะคะเลข9และเลข2นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วในงวดประจำวันที่1มีนาคมนี้นะคะท่านผู้ชมรางวัลที่1ออก3ตัวบน905 905เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออกมาแล้ว905นะคะ สำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2565 นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะหลักแสนเลข0 0บวก6ได้6 6บวก8นะคะ14 14บวก4 18 18บวก4นะคะ22 22ได้เลขเด่น2นะคะท่านผู้ชม2บวก3คงที่นะคะได้5จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันต่อนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่ 16 มีนาคมนะคะ จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรเดินบนของเราที่เดินต่อในงวดวันที่ 16 มีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข2และเลข5นะคะท่านผู้ชมจะขอย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข2และเลข5นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ